โอเคครับ พบกับผมนายเสือไซโค้งนะครับ วันนี้ก็เป็นต้นเดือนนะครับของวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับหวานเจี๊ยบกันไปนะครับ และขอแสดงความยินดีนะครับสำหรับ สิบ ท่านนะครับที่ได้รับเสื้อกีฬาเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่ทายถูกนะครับสามารถเช็ครายชื่อนะครับได้ที่บ้านเขียว และสำหรับใครนะครับที่อยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ แอท เอ ที หนึ่งหนึ่ง เท่านั้นนะครับรายละเอียดตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับโอเคครับวันนี้ก็หยิบยกคู่ที่น่าสนใจมาฝากกัน ห้า คู่เหมือนเดิมนะครับจะเป็นคู่ไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันได้เลยนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมการวิเคราะห์นะครับขอคนละหนึ่งไลค์นะครับและอย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ ที หนึ่งหนึ่ง นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นๆที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับ มาดูคู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลโลกโซนยุโรปนะครับอย่างคู่อิตาลีนะครับพบกับเอสโตเนียนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับต่อไปคู่ที่สองนะครับในศึกฟุตบอลโลกโซนยุโรปเช่นเดียวกันนะครับอย่างคู่เดนมาร์กนะครับพบกับสกอตแลนด์นะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับและคู่ที่สามนะครับในศึกฟุตบอลโลกโซนยุโรปเช่นเดียวกันนะครับอย่างคู่ยูเครนนะครับพบกับฝรั่งเศสนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับและคู่นี้นะครับจะเป็นคู่ วี พี นะครับสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมหรือทัศนะได้ที่บ้านเขียวนะครับและจะเป็นคู่ที่ให้ทายกิจกรรมนะครับใครที่สนใจอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ แอท เอ ที หนึ่งหนึ่ง เท่านั้นนะครับ ต่อไปเรามาดูคู่ที่สี่นะครับในศึกฟุตบอลโลกโซนยุโรปเช่นเดียวกันนะครับอย่างคู่หมู่เกาะแฟโรนะครับพบกับโครเอเชียนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับต่อไปคู่สุดท้ายนะครับในศึกฟุตบอลโลกโซนยุโรปเช่นเดียวกันนะครับอย่างคู่สวิตเซอร์แลนด์นะครับพบกับโคโซโวนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับตามเวลาของประเทศไทยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปลุยคู่แรกก่อนเลยนะครับมาดูนัดล่าสุดที่พบกันนะครับอินเตอร์ อิตาลีนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอสโตเนียนะครับได้ถล่มด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์นะครับต่อไปเรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของอิตาลีนะครับเก็บชัยชนะไปได้เพียงหนึ่งนัดเสมอหนึ่งแพ้สามนัดนะครับ และนัดล่าสุดนะครับอิตาลีนะครับได้เปิดบ้านรับการมาเยือนของมอลโดวานะครับได้ถล่มไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตราทำเงินของอิตาลีนะครับที่เล่นในบ้านนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับจากหนึ่งในห้าเกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงทั้งหมดนะครับจากห้าเกมนี้นะครับต่อไปนะครับเรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของเอสโตเนียนะครับเก็บชัยชนะไปได้เพียงหนึ่งนัดแพ้สี่นัดนะครับ และทีมที่ไปเยือนของเอสโตเนียนะครับได้บุกไปเฉือนชนะมอลโดวานะครับด้วยสกอร์สามประตูต่อสองนะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตราทำเงินของเอสโตเนียนะครับที่บุกไปเยือนนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากสามในห้าเกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาต่ำนะครับจากสามในห้าเกมนี้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปเรามาดูราคาเปิดนะครับแฮนดิแคปนะครับราคาต่อนะครับอิตาลีนะครับต่อสองลูกครึ่งควบสามนะครับเลราคาเลราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หก นะครับ ส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับส่วนอัตราหนึ่งคูณสองนะครับราคาพูเสมอนะครับเรทราคาเปิดมาอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ เก้าจุดสี่ศูนย์ นะครับ และฝั่งของทีมเยือนนะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งเก้าจุดห้าศูนย์ นะครับตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หก นะครับ ส่วนสูงต่ำส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่สามลูกครึ่งนะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่สามลูกครึ่งควบสี่นะครับและเรทราคาต่ำนะครับอยู่ที่อยู่ เปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับและเรทราคาสูงนะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับ ต่อไปมาดูราคาหน้างานกันต่อเลยนะครับ อิตาลีนะครับราคาต่อนะครับอยู่ที่ต่อสามลูกนะครับส่วนเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าสอง นะครับฝั่งของเอสโตเนียนะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับต่อไปมาดูอัตราหนึ่งคูณสองนะครับราคาพูเสมอนะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมา เก้าจุดสี่ศูนย์ นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับและฝั่งของทีมเยือนนะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมา หนึ่งเก้าจุดห้าศูนย์ นะครับตอนนี้นะครับปรับลงมาอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมา หนึ่งจุดศูนย์หก นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ นะครับ โดยสูตรและเทคนิคของผมแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาโดยรวมนะครับของแฮนดิแคปและอัตราหนึ่งคูณสองนะครับผลจะออกไปทางฝั่งของเอสโตเนียนะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาของฝั่งทีมเหย้านะครับจากตอนแรกนะครับขยับมา ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ปรับมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง นะครับ ตอนนี้ปรับมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับ ส่วนเรทราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับขยับมาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หก นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ปรับมาอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าสอง นะครับเห็นได้ว่าเรทราคาของฝั่งทีมเหย้านะครับจะปรับลงมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เห็นได้ว่าเรทราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับจะปรับลงมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับถ้าเรทราคาปรับมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นฝั่งของทีมเยือนนะครับที่เรทราคาจะดูแข็งตึงกว่านะครับและจะมีโอกาสที่จะทำประตูได้มากกว่านะครับแต่จากที่ดูอัตราหนึ่งคูณสองแล้วนะครับจะออกไปทางฝั่งของทีมรองนะครับที่มีโอกาสที่จะผ่านราคาตรงนี้ไปได้นะครับส่วนราคาต่อนะครับเปิดมาอิตาลีนะครับต่อสองลูกครึ่งควบสามนะครับผมมองว่าคู่นี้นะครับ เอสโตเนียนะครับอาจจะทำประตูได้หนึ่งลูกนะครับหรืออาจจะไม่ยิงเลยก็ได้นะครับ และอิตาลีนะครับก็อาจจะทำประตูได้ไม่ผ่านราคานะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาสามลูกครึ่งควบสี่แบบนี้นะครับผมคาดว่าอาจจะจบสกอร์ด้วยสามประตูต่อหนึ่งนะครับและสนามนี้นะครับผมขอเลือกไปทางฝั่งเอสโตเนียนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์เลยที่ แอท เอส ที หนึ่งหนึ่ง นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับโอเคครับต่อไปเรามาดูคู่ที่สองนะครับเดนมาร์กนะครับพบกับสกอตแลนด์นะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับในศึกฟุตบอลโลกโซนยุโรปเช่นเดียวกันนะครับ มาดูนัดล่าสุดที่พบกันนะครับสกอตแลนด์นะครับเปิดบ้านและการมาเยือนของเดนมาร์กนะครับได้ถล่มด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของเดนมาร์กนะครับ เก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดสามนัดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดนะครับ และนัดล่าสุดนะครับเดนมาร์กนะครับได้เปิดบ้านและการมาเยือนของลิทัวเนียนะครับได้ถล่มไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อศูนย์นะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตราทำเงินของเดนมาร์กนะครับที่เล่นในบ้านนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากสามในห้าเกมนี้นะครับและสูงตามช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่สี่สิบโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงนะครับจากสี่ในห้าเกมนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของสกอตแลนด์นะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดสามนัดแพ้สองนัดนะครับ และทีมที่เยือนของสกอตแลนด์นะครับได้บุกไปถล่มลิกเดนสไตน์นะครับด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์นะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตราทำเงินของสกอตแลนด์นะครับที่บุกไปเยือนนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากสี่ในห้าเกมนี้นะครับและสูงตามช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงทั้งหมดนะครับจากห้าเกมนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูราคาเปิดนะครับแฮนดิแคปนะครับราคาต่อนะครับเดนมาร์กนะครับต่อหนึ่งลูกนะครับส่วนเรทราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ นะครับ ส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับส่วนอัตราหนึ่งคูณสองนะครับราคาผูกเสมอนะครับเปิดมาอยู่ที่ สามจุดสี่ห้า นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ สามจุดเจ็ดสี่ นะครับและฝั่งของทีมเยือนนะครับเรทราคาเปิดมาอยู่ที่ สี่จุดสี่ห้า นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ ห้าจุดสี่ศูนย์ นะครับ ส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสี่ นะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ สอง ลูกครึ่งนะครับเรทราคาต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับ และเรทราคาสูงนะครับเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับเปรียบ ตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ ต่อไปเรามาดูราคาหน้างานกันต่อเลยนะครับเดนมาร์กนะครับราคาต่อนะครับตอนนี้อยู่ที่ต่อหนึ่งลูกนะครับส่วนเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ส่วนเรทราคานะครับตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับฝั่งของสกอตแลนด์นะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับต่อไปเรามาดูอัตราหนึ่งคูณสองนะครับราคาพูเสมอนะครับ เรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมา สามจุดเจ็ดสี่ นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ สามจุดเจ็ดศูนย์ นะครับและฝั่งของทีมเยือนนะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมา ห้าจุดสี่ศูนย์ นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ สี่จุดหกห้า นะครับ ส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมา หนึ่งจุดห้าสี่ นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าหก นะครับ โดยสูตรและเทคนิคของผมแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาโดยรวมนะครับของที่แคปและอัตราหนึ่งคูณสองนะครับ ผลจะออกทางฝั่งของเดนมาร์กนะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาของฝั่งทีมเหย้านะครับจากตอนแรกนะครับขยับมา หนึ่งจุดศูนย์สี่ นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ปรับมาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับส่วนเรทราคาฝั่งทีมเยือนนะครับขยับมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ปรับมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับ ถ้าเรทราคาปรับมาในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งจะเป็นฝั่งของทีมเหย้านะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับและจะมีโอกาสที่จะทำประตูได้มากกว่านะครับ แต่จากที่ดูอัตราหนึ่งคูณสองแล้วนะครับจะออกไปทางฝั่งของทีมรองนะครับที่จะมีโอกาสที่จะผ่านราคาตรงนี้ไปได้นะครับส่วนราคาต่อนะครับเปิดมาเดนมาร์กนะครับต่อหนึ่งลูกนะครับ ผมมองว่าคู่นี้นะครับเดนมาร์กนะครับอาจจะทำประตูได้หนึ่งลูกนะครับหรืออาจจะทำอะไรกันไม่ได้นะครับ และเดนมาร์กนะครับก็อาจจะทำประตูได้ไม่ผ่านราคานะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาสองลูกครึ่งแบบนี้นะครับผมคาดว่าอาจจะจบสกอร์ด้วยสองประตูต่อหนึ่งนะครับ และสนามนี้นะครับผมขอเลือกทางฝั่งสกอตแลนด์นะครับ ส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอส ที หนึ่งหนึ่ง นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นๆที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับโอเคครับต่อไปเรามาดูคู่ที่สามนะครับ ยูเครนนะครับพบกับฝรั่งเศสนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับในศึกฟุตบอล ในศึกฟุตบอลโลกโซนยุโรปเช่นเดียวกันนะครับและคู่นี้นะครับจะเป็นคู่ วี สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมหรือทัศนะได้ที่บ้านเขียวนะครับและจะเป็นคู่ที่ให้ถ่ายกิจกรรมนะครับใครที่สนใจอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ แอท เอส ที หนึ่งหนึ่ง เท่านั้นนะครับต่อไปนะครับเราข้ามมาดูคู่ที่สี่นะครับอย่างคู่หมู่เกาะแฟโรนะครับพบกับโครเอเชียนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับในศึกฟุตบอลโลกโซนยุโรปเช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับต่อไปเรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของหมู่เกาะแฟโรนะครับเก็บชัยชนะไปได้เพียงหนึ่งนัดแพ้สี่นัดนะครับ และนัดล่าสุดนะครับหมู่เกาะเฟโรนะครับได้เปิดบ้านรับการมาเยือนของยิบรอนสตาร์นะครับได้เฉือนชนะไปด้วยสกอร์หนึ่ง สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูอัตราทำเงินของหมู่เกาะแฟโรนะครับที่เล่นในบ้านนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก สองใน ห้า เกมนี้นะครับและสูงตามช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงทั้งหมดนะครับจาก ห้า เกมนี้นะครับต่อไปนะครับเรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของโครเอเชียกันบ้างครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด สาม นัดเสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นัดนะครับและนัดล่าสุดนะครับ และทีมที่ไปเยือนของโครเอเชียนะครับได้บุกไปพ่ายแพ้ฝรั่งเศสนะครับด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตราทำเงินของโครเอเชียนะครับที่บุกไปเยือนนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับจาก หนึ่ง ใน ห้า เกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงนะครับจาก สาม ใน ห้า เกมนี้นะครับ โอเคครับต่อไปเรามาดูราคาเปิดนะครับโครเอเชียนะครับ แฮนดิแคปนะครับราคาต่อนะครับโครเอเชียนะครับต่อ หนึ่งลูกครึ่งควบสองนะครับส่วนเรทราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม นะครับ ส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด นะครับ ต่อไปมาดูอัตราหนึ่งคูณสองนะครับราคาพูเสมอนะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ สี่จุดเก้าหก นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ ห้าจุดเก้าศูนย์ นะครับ และเรทราคาฝั่งทีมเยือนนะครับปรับเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเจ็ด นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ แปดจุดหกศูนย์ นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ หนึ่งศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ ส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ สอง ลูกครึ่งควบสามนะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ สาม ลูกนะครับส่วนเรทราคาต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับและเรทราคาสูงนะครับเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม นะครับ ต่อไปมาดูราคาหน้างานกันต่อเลยนะครับโครเอเชียนะครับราคาต่อนะครับอยู่ตอนนี้อยู่ที่ต่อ สอง ลูกนะครับส่วนเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ ลบ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับ ฝั่งของหมู่เกาะเฟโรนะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะครับต่อไปเรามาดูอัตราหนึ่งคูณสองนะครับราคาพูเสมอนะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมา ห้าจุดเก้าศูนย์ นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ หกจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ และฝั่งของทีมเยือนนะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมา หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมา หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ เก้าจุดห้าศูนย์ นะครับ โดยส่วนและเทคนิคของผมแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาโดยรวมนะครับของที่แคปและอัตราหนึ่งคูณสองนะครับ ผลจะออกทางฝั่งของหมู่เกาะแฟโรนะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาของฝั่งทีมเหย้านะครับจากตอนแรกนะครับขยับมา หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ปรับมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะครับ ส่วนเรทราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับขยับมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ปรับมาอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับ ถ้าเรทราคาปรับมาในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งจะเป็นฝั่งของทีมเหย้านะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับและจะมีโอกาสที่จะทำประตูได้มากกว่านะครับแต่จากที่ดูอัตราหนึ่งคูณสองแล้วนะครับจะออกไปทางฝั่งของทีมรองนะครับที่มีโอกาสที่จะผ่านราคาตรงนี้ไปได้นะครับส่วนราคาต่อนะครับเปิดมาโครเอเชียนะครับต่อสองลูกนะครับผมมองว่าคู่นี้นะครับหมู่เกาะเฟโรนะครับอาจจะทำประตูได้หนึ่งลูกนะครับหรืออาจจะทำอะไรกันไม่ได้นะครับ และโครเอเชียนะครับก็อาจจะทำประตูได้ไม่ผ่านราคานะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาสามลูกแบบนี้นะครับผมคาดว่าอาจจะจบสกอร์ด้วยสามประตูต่อหนึ่งนะครับและสนามนี้นะครับผมขอเลือกทางฝั่งหมู่เกาะแฟโรนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปแล้วตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอส ที หนึ่งหนึ่ง นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับ โอเคครับต่อไปเรามาดูคู่ที่ห้านะครับสวิตเซอร์แลนด์นะครับพบกับโคโซโวนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับในศึกฟุตบอลโลกโซนยุโรปเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปลุยกันต่อคู่ที่ห้านะครับมาดูนัดล่าสุดที่พบกันนะครับสวิตเซอร์แลนด์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโคโซโวนะครับได้จบเกมด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของสวิตเซอร์แลนด์นะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดสามนัดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดนะครับ และนัดล่าสุดนะครับสวิตเซอร์แลนด์นะครับได้เปิดบ้านรับการมาเยือนของลักเซมเบิร์กนะครับได้ถล่มไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตราทำเงินของสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่เล่นในบ้านนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากสองในห้าเกมนี้นะครับและสูงตามช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงนะครับจากสี่ในห้าเกมนี้นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของโคโซโวนะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดห้านัดรวดนะครับยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ และทริปที่เบียร์ของโคโซโวนะครับได้บุกไปพ่ายแพ้โรมาเนียนะครับด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตราทำเงินของโคโซโวนะครับที่บุกไปเยือนนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากสองในห้าเกมนี้นะครับและสูงตามช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงนะครับจากสามในห้าเกมนี้นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูราคาเปิดนะครับแฮนดิแคปนะครับราคาต่อนะครับโครเอเชียนะครับต่อลูกครึ่งนะครับส่วนเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ต่อไปเรามาดูราคาเปิดนะครับแฮนดิแคปนะครับราคาต่อนะครับสวิตเซอร์แลนด์นะครับต่อหนึ่งลูกครึ่งนะครับส่วนเรทราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด นะครับส่วนอัตราหนึ่งคูณสองนะครับราคาพูเสมอนะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ สี่จุด สี่จุดศูนย์เจ็ด นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ สี่จุดหกห้า นะครับและฝั่งของทีมญาติและฝั่งของทีมเยือนนะครับเปิดมาอยู่ที่ หกจุดหนึ่งศูนย์ นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ หกจุดเก้าศูนย์ นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สี่ นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า นะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ สอง ลูกครึ่งควบสามนะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ สาม ลูกนะครับ เรทราคาต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับ และเรทราคาสูงนะครับเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับโอเคครับต่อไปเรามาดูราคาหน้างานกันต่อเลยนะครับสวิตเซอร์แลนด์นะครับราคาต่อนะครับอยู่ที่ต่อหนึ่งลูกครึ่งนะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับฝั่งของโคโซโวนะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะครับส่วนอัตราหนึ่งคูณสองนะครับราคาพูเสมอนะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมา สี่จุดหกห้า นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ สี่จุดหกศูนย์ นะครับ และเรทราคาสูงนะครับเปิดราคาจากตอนแรกนะครับขยับมา หกจุดเก้าศูนย์ นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ หกจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมา หนึ่งจุดสามห้า นะครับตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ โดยสูตรและเทคนิคของผมแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาโดยรวมนะครับของที่แคปและอัตราหนึ่งคูณสองนะครับผลจะออกไปทางฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับและจะมี โดยส่วนตัวแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาของฝั่งทีมเหย้านะครับจากตอนแรกนะครับขยับมา หนึ่งจุดศูนย์แปด นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ปรับมาอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับ ส่วนเรทราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับขยับมาจากตอนแรกนะครับ ขยับมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ปรับมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะครับ เห็นได้ว่าเรทราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับจะปรับลงมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับถ้าเรทราคาปรับมาในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งจะเป็นฝั่งของทีมเยือนนะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับและจะมีโอกาสที่จะทำประตูได้มากกว่านะครับแต่จากที่ดูอัตราหนึ่งคูณสองแล้วนะครับจะออกไปทางฝั่งของทีมรองนะครับที่มีโอกาสที่จะผ่านราคาไปได้นะครับ ส่วนราคาต่อนะครับสวิตเซอร์แลนด์นะครับต่อหนึ่งลูกครึ่งนะครับผมมองว่าคู่นี้นะครับสวิตเซอร์แลนด์นะครับอาจจะทำประตูได้หนึ่งลูกนะครับหรืออาจจะทำอะไรกันไม่ได้เลยนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาสามลูกแบบนี้นะครับผมคาดว่าอาจจะจบสกอร์ด้วยหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับและสนามนี้นะครับผมขอเลือกไปทางฝั่งโคโซโวนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอส ที หนึ่งหนึ่ง นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับ โอเคครับต่อไปนะครับเรามาคาดการณ์วิเคราะห์ทั้งสี่คู่นะครับมาดูคู่แรกนะครับอิตาลีนะครับพบกับเอสโตเนียนะครับคู่นี้นะครับขอเลือกเชียร์ทางฝั่งเอสโตเนียนะครับลองสองลูกครึ่งควบสามนะครับคาดว่าจะจบสกอร์ด้วยสามประตูต่อหนึ่งนะครับต่อไปคู่ที่สองนะครับเดนมาร์กนะครับพบกับสกอตแลนด์นะครับคู่นี้นะครับขอเลือกเชียร์ทางฝั่งสกอตแลนด์นะครับลองหนึ่งลูกนะครับคาดว่าจะจบสกอร์ด้วยสองประตูต่อหนึ่งนะครับและคู่ที่สามนะครับยูเครนนะครับพบกับฝรั่งเศสนะครับ คู่นี้นะครับจะเป็นคู่ วี พี นะครับสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมหรือทัศนะได้ที่บ้านเขียวนะครับและจะเป็นคู่ที่ให้ถ่ายกิจกรรมนะครับใครที่สนใจอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ แอท เอส ที หนึ่งหนึ่ง เท่านั้นนะครับต่อไปมาดูคู่ที่สามนะครับหมู่เกาะแฟโรนะครับพบกับโครเอเชียนะครับคู่นี้นะครับขอเลือกเชียร์ทางฝั่งหมู่เกาะแฟโรนะครับลองสองลูกนะครับคาดว่าจะจบสกอร์ด้วยสามประตูต่อหนึ่งนะครับและคู่สุดท้ายนะครับสวิตเซอร์แลนด์นะครับพบกับโคโซโวนะครับคู่นี้นะครับขอเลือกเชียร์ทางฝั่งโคโซโวนะครับลองหนึ่งลูกครึ่งนะครับคาดว่าจะจบสกอร์ด้วยหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับและตัวเน้นที่ผมคัดมาในวันนี้นะครับจะให้เป็นคู่เอสโตเนียนะครับลองสองลูกครึ่งควบสามนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอส ที หนึ่งหนึ่ง นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นๆที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ